เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์แอดเจดาวเทียมหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมเจดาวเทียมนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ถามว่าเช่าพระรับเงินสดเนี่ยมันทำอย่างไรนะครับ วันนี้เจดาวเทียมจะมาทำให้ดู รับเงินสดแบบนี้ ไปดูกันเลยครับ
Wow.
หลาย ๆ คนถามว่าอยากได้เงินสดในการเช่าพระแบบนี้ต้องทำอย่างไรนะครับหนึ่งติดต่อช่องทางต่าง ๆ ที่เจลงไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือว่าเบอร์โทรเจตรงนี้นะครับ สองเมื่อติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ ส่งรูปเข้ามา อย่างเช่นพี่คนนี้นะครับ ถ้าส่งรูปมาแล้วเนี่ยเป็นพระแท้นะครับ เดี๋ยวเจจะทักไปถามเรื่องราคาแล้วเราก็ค่อยนัดเจอสถานที่กันนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเจมีเคสตัวอย่างก็คือพี่ชายท่านหนึ่งนะครับนัดเจมาดูพระที่พัทยานะครับ เดี๋ยววันนี้จะได้ซื้อขายให้ดูด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่นัดคุณลูกค้าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอคุณลูกค้ากันแล้วก็คุยเรื่องราคานะครับ ว่าจะตามที่ตกลงไว้ไหม เดี๋ยวรอเจอกันเลยนะครับ ตัวนี้จะจะไม่ค่อยนิยม แต่
ลดราคาก็ได้นะ เพราะช่วงนี้มันอยากใช้เงิน ผมก่อนผมทำงานอยู่ภูเก็ต แล้วก็เพิ่งปิดเกาะก็เลยกลับมาบ้าน
อ๋อที่ภูเก็ตใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นผู้จัดการโรงแรมอยู่ที่ภูเก็ต ไปอยู่มาทั่วประเทศอ่ะ ผมอยู่ผู้จัดการโรงแรมในกลุ่มของดุสิตอ่ะ ก็เลยมาอยู่
อ๋อคือโรงแรมดุสิตเหรอครับ
ใช่ใช่
อีกพันหนึ่ง อ่ะครับ ตอนนี้คุยกับลุงไว้นะครับ ว่าสององค์นี้นะครับ จบกันในราคา สามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ลุงพอใจด้วยเนาะ โอเคครับ
ครับ
มา เดี๋ยวผมขออนุญาตนับเงินนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า โอเคนะครับเดี๋ยวลุงลองนับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับ
อ่ะตอนนี้ก็ <laughs> พอใจทั้งสองฝ่าย
ขอเดินทาง ขอเดินทางปลอดภัยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมมีงานต่อด้วย
ครับขอบคุณที่ให้ช่วยลุง
ได้ครับพี่สมบัติ ได้นะครับช่วยกันช่วยกัน <laughs> ขอบคุณมากที่ไว้ใจนะครับสวัสดีครับ
ครับมา
เห็นไหมครับถ้าท่านมีพระแท้อยู่ในมือนะครับเงินสดไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับท่านใดนะครับที่มีพระหลวงปู่หมุนหรือพระเกจิดังๆทั่วไปสากลนะครับผมยินดีรับเช่าและให้ราคาสูงที่ท่านพึงพอใจแน่นอนนะครับ อย่างวันนี้เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับได้เงินสดไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดต้องการส่งพระนะครับให้ผมนะครับขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับหนึ่งติดต่อตามช่องทางต่างๆนะครับที่ผมได้ให้ไว้นะครับสองนะครับส่งรูปเข้ามานะครับและถ้าเกิดเป็นพระแท้เนี่ยผมจะติดต่อกลับเข้าไปทันทีเลยนะครับและค่อยนัดเจอกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดอยากได้เงินสดเนี่ยอย่าลืมคิดถึงเจดาวเทียมพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ